ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับโอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มา ติดตามแนวทางของปู่ เมืองลับแลนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับตอนนี้เราก็ได้ถึงบริเวณวัด ปู่ เมืองลับแลแล้วนะครับผมเพื่อมาเสาะหาแนวทางเด็ดๆดีๆกันเช่นเคยนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมครับเดี๋ยว รอปู่สักครู่นะครับผมก็จะได้สอบถามแนวทางของปู่นะฮะวันนี้เราก็ได้เดินทางมาบริเวณ แถวหนองคายนะครับผมเขตติดต่อหนองคายนะครับ เพื่อมารับชมรับฟังแนวทางนะครับผม กับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางกันครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็โอปอก็เข้าไป กราบปู่ก่อนนะคะ เพราะว่าสิได้สอบถามแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นก็ ให้โชคให้ลาภมาตลอดเนาะค่ะ ก็มีสายบุญสาย เอฟ ซี มารวมถวายสร้างบุญนำวัดนำว่านำเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้ก็สิได้ รอความพร้อมจากอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นพร้อมเราก็จั่งสิได้เข้าไปนะคะ
เอาซื้อให้ข้างนอก
ค่ะ ก่อนจะไปหาปู่กะหาอาจารย์กะ ส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นเตรียมความพร้อมก่อนค่ะ ค่ะส่องเบิ่งค่ะ เพื่อเห็นแนวทางนะคะ เห็นตัวดี ผู้โชคดีก็สิเห็นเลขแดงจึ้งครึ่งออกมาเลยเนาะค่ะ
ครับกราบนมัสการคร
กราบนมัสการค่
กราบนมัสการ
ับหลวง
ะ
ปู่อืม
ปู่ครับ
อะไรกันละ
ครับ เออบัด
เจริญเจริญโชคดีปีใหม่
ครับมื้อนี้ก็มาตามหาแนวทางจากปู่คือเก่า
อื
ค่ะ
ม
อืมปู่ก็งวดที่แล้วงวดก่อนนี่ปู่ก็ให้เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม
ครับมางวดนี้ก็มาตามต่ออีกเทื่อหนึ่ง เออ
ปู่
บัดนี้เคยได้ยินข่าวว่าปู่ไปอั่นไสก็ปู่
เมืองลับแล
ไปบ้านดงเด้งไปเอาเงินผู้เฒ่านะ
โอ้ โอ้ครับผม
เขาจะมา
โอ้ปู่อายุจักปีละค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเจ็ดสิบสามหมดเลยจบ
เจ็ดสิบสามปีปู่
อืม
โอ้ ปู่เจ็ดสิบสามปี
อืม
อืม
เจ็ดสิบสามปี
บ่มีคนเอามาส่งติปู่ก็เลยได้ไปเอาเอง
เออได้ไปเอาเองมันให้เด็กน้อยไปเขาก็บ่รู้จัก
ครับ ครับผม
ว่าหม้องไปเอานะ
ครับผม
ครับ
ลูกเต้าก็โอ้ยอาศัยบ่ได้ดอกได้ไปเอง
<laughs>
<laughs>
อืมค่ะวันนี้
เขาติดงานนะครับปู่
นั่นแหละ คันสิบ่ไปซะเลยว่าซั่นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ก็
ครับผม
เงินเขาแจกฟรี
ครับ
<chuckles>
อื
<laughs>
ม
ค่ะ ปู่นิมิตดีแน่บ่ค่ะตั้งแต่ปีใหม่มา
โอ้
ไหนก่อน
นิมิตฝันแน่บ่ค่ะตั้งแต่ปีใหม่มานี่
บ่ก็นิมิตอยู่แต่มันหั้นบ่ฝันนั่นนะมันเป็นจั่งใด
อ้าว
โอ้มีแต่นิมิตอย่างเดียว
เป็นนั่งสมาธิบ่ค่ะ
นั่งสมาธินั่นน่ะ
โอ
โอ้้ เป็นจั่งใดปู่
อืม แต่ว่าก็ดีแนวหนึ่งเดะมันก็อาการมันปกติอยู่หั้นนะบ่เป็นหยังจักอย่าง
อืม
บ่วินบ่เวียนบ่เมื่อยบ่เพลียนะ
ยังแข็งแรงอยู่นะครับปู่
นอนเอ่อนอนจั่งซี้ก็นอนหลับฝันดีนะ
ค่ะ
ครับ
ไคอยู่ แต่ว่าว่าสิฝันเกี่ยวกับเลขกับเบอร์ก็งวดนี้บ่ฝันเลย
ครับ
แต่ว่าซุเที่ยนี่ว่าแต่นอนหัวล้มหัวลง ฝันโลดนั่นเห็นเป็นโตโลดนะ
อืม
อืม
แต่ว่าช่วงนี้จักมันเป็นจั่งใดก็จั่งว่า
เป็นนิมิตอย่างเดียว
อา
ปู่นิมิตนี่เป็นจั่งใดค่ะ
อืม
นะ
เวลานั่งสมาธิไปสิแบบ
เออ นั่งสมีมาธินั่นน่ะนั่งสมาธินั่นล่ะ
เห็นไปจั่งซี้บ่ค่ะเห็นในสมาธิ
นั่งสมาธิแล้วก็แนวใดมันสิเห็นมันก็เฮ็ดมาให้เห็นโลดนะ
อื
ครับ
สมาธิ
ม ปีใหม่แล้วค่ะปู่
อืม นั่นล่ะ
ก็อยากมาขอพร
อืม
ขอโชคขอหมาน
อืม
พอได้
อืม
ปลดหนี้ปลดสินล่ะค่ะ
แม่น
ก็พา เอฟ ซี ทางช่องมากราบ
อืม
นำเนาะค่ะเนาะ
โอ้อายุเจ็ดสิบสาม
อืม
แล้วปู่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
เจ็ดสิบสามแล้ว
นั่นน่ะ
อืม
เจ็ดสิบสามน่ะแต่ซุมอื่นซุมหมู่เดียวกันก็ไปหมดซุคนแล้วเนาะ ผู้ใดก็ได้
<laughs>
ที่จริงก็บ่อยากให้เขาเจ้าไปหรอกเนาะมันหั้งธรรมดา
<laughs>
ค่ะ
สังขารเนาะ
เออ
ครับผม
<laughs>
อืม มันก็เป็นไปคนละอย่าง
อืม
โอ
อะนะ
เพิ่นไปก่อนก็บ่เป็นหยังดอกปู่
้
<laughs> ก็จั่งว่าหั้นล่ะ
เพิ่นไปขายพู้นติ
อา
อืม
ฮะ
เพิ่นไปท่าก่อนอยู่พู้นติ ไปสร้างเรือนสร้างชานท่าเนาะ
<laughs> สิแม่นไปท่าอยู่พู้นล่ะ เออ
<chuckles>
เพิ่นจั่งฟ้าวไปเนาะเพิ่นสิ
ครับผม
ค่ะ
มีหม้องไปท่าอยู่หั้นนะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
เอ้า ก็บ่บ่ว่าเด้อผู้ใดสิไป
ครับ
ค่ะ
ก็ไปสิไปนำหลังดอกว่าซั้นดอกว่า
เออ เออ ก่อนสิ
<laughs>
เอ
ไปก็เตรียมเสบียงพร้อมเนาะปู่เนาะให้เตรียม
อนั่นล่ะ มันก็
ค่ะเสบียง
เสบียงกันก่อน
เออ
บุญเนาะค่ะ
อืม
มันก็ธรรมดาล่ะแนวอยู่
โอ๊ย บ่ไปง่ายหรอกค่ะแข็ง
โอ้ยัง
เออ
แรงอยู่ค่ะ
แข็งแรงอยู่ครับปู่
ยังแข็งแรงอ
<laughs>
ยังแข็งแรง
ยู่หั้นนะแต่
ครับ
อยู่
ว่าแต่คราวบ่ทันบวชเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่กี้มันก็เล่นสุราคักหั้นนะ
ครับผม
อืม
สุรานี่ก็หมดมื้อละเก้าขวด มื้อละแปดขวด
ปัดโธ
โอ
รถมาล้ม
่
้
รถมาล้ม
เออ
ล้มกลางทางเลยนะ
อืม
แต่กี้รถมันบ่หลายจั่งซี้ขี่ไป
ครับผม เออ
ค่ะ
ไสมันก็ไปได้นะ
ครับ
เออ
มันมาล้มรอสิเข้าบ้านหมู่ห้านั่นล่ะ
อืม เออ
ครับผม
มาล้มอยู่นั่นหม้องอันเป็นป่ารกอึ้งตึ้งเนาะ
อืม
เออ
ล้มลง ล้มแต่ห้าทุ่ม
เออ
หกโมงเช้าพู้นเขาจั่งค่อยไปเห็นจั่งค่อยเอาไปโรงบาล
เออ
โอ้โฮ
โอ้ ว่าแม่นสิบ่รอดนะ
อืม
โอ้ นอนแซ่บปานหยังแม่นบ่ปู่
นอนแซ่บปานหยังบัดนี้
<laughs>
เลย เลยเซาเลยบ่ปู่
<laughs> บัดมาแล้วเลยเป็นรอยๆแขนทั้งสองข้างแล้ว
เออ โอ้ตั้ง
เป็นเกร็งๆหั้นนะ
อืม ค่ะ ก็เลยเซาเหล้าเลย
ตั้งแต่มื้อนั้นมาก็เลยเซาเลย
นั่นล่ะตั้งแต่พู้นมาโรคภัยอิหยังก็บ่มีจักอย่างหั้นนะ
<coughs> ครับผมเออ
อื
มีโรคอันเดียวนี่ล่ะ
ม
เออ
มีแต่ปวดแข้งปวดขา
ปู่ก็เลยบวชเลยบ่ค่ะ
เออเออ
นะ
ครับ โอ้แข็งแรงอยู่ครับปู่
อืม นั่นล่ะ
ค่ะ อันมีผู้เข้ามากราบมาอันขอแนวทางจากปู่ยังค่ะ
อืม
ไทบ้านเพิ่นเข้ามาหาไปปู่อันได้ให้แนวทางเพิ่นไปยังค่ะงวดนี้
ยังบ่ทันมีผู้ใดเข้ามาดอก
เด้
โอ
บ่ทันได้บอก
โอ้โช้คดีตัวสัน
โชคดี
อืม
เฮาเข้ามาก่อน
แต่เขามาชุดแรกเท่านั้นนะ อืม
นั่นน่ะ
อืม
บ่มีผู้ใดมานั่นบ่มีผู้ใดมาว่าหยังดอกก็
อืม
อืม
สบายเลยนะ อืม
ครับผม
ค่ะ
มีแต่เขาเจ้ามาจั่งหันยามมื้อเช้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ธรรมดาล่ะก็มันก็เป็นหน้าที่เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาอยู่หั้นนะ
ครับ เออ
ค่ะ
นั่นล่ะ
เขาเจ้าจะก็ได้บุญเนาะ เขาเจ้าก็มา
ได้บุญ เออ เขาเจ้าได้บุญนะ
เออ ครับ
<clears throat>
บาดนี้ปู่ มัก คิดมักตัวใดแหน่ปู่
นิมิตมาเลย
โอ้ก็บ่มีตั้งแต่
เออนี่ความนิมิตน่ะครับ
มักตัวนี้แหล้ว เรามัก
ตัวใดค่ะปู่
เออ
เก้าศูนย์ศูนย์นี่ล่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์
หือ
อืม บ่ซั้นก็เลขสองตัวนี่ก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะ
โอ
ตัว้เดียวกันตัวค่ะปู่
อืม
ครับ
อืม
เก้าศูนย์ศูนย์
อืมแต่ว่าอั่น เด็กอัศจรรย์ดึงลอตเตอรี่ให้เก้าศูนย์นี่ละค่ะ
เออ
นั่นนะ
มื้อนั้น
แต่ว่า อั่น พระผู้ รถผู้เพิ่นไปส่งบ้านดงลิงนี่
อืม
ว่าแต่เอ่ยปากออกจั่งซี้ เลาไปซื้อใบลอตเตอรี่ได้อีหลีนะ
เอ
อื
ได้ใบหนึ่งเลยนะ
อ
มได้ตลอด
ได้เลย
ถ้าปู่เอ่ยปากนี่คือเขาไปซื้อนี่ได้เลย
เออ บัดนี้คันเออ
อืม
คันเพิ่นว่าเพิ่นสึกสิไปสร้างวัดให้ เฮ็ดให้หมดทุกอย่างเลยว่าซั้น
โอ้ครับ
ครับ
โอ๊ยบ่
ผม
อืมสาธุ
จำเป็นปานนั้นดอกว่าซั้นดอกได้ส่ำใดก็เอาว่าซั้นดอก
เออ ครับ
บ่
อื
อืม
จำเป็นว่าให้เฮ็ดให้สร้างดอก
ม
ไทบ้านเขาเจ้าสิเฮ็ดสิสร้างเองดอกว่าซั้นดอกบอกว่านะ
เออ
เก้าศูนย์ศูนย์
อืม นั่นล่ะ
เออ
นะครับเนาะ
เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
มากกะเก้าศูนย์ดอกเนาะปู่
นั่นล่ะมักเก้าศูนย์นะ
ครับ
อืม
อืม
โอ้ยเผอิญว่าเบิกทรัพย์ได้อยู่สองใบนี่ละ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เออ
โอ้
เด็กอัศจรรย์ดึงให้มื้อนั้นเนาะเพิ่นดึงแจกผู้
เออ
ป่วย
เออ
ละใบ
ต้องกลับหัวให้ปู่อีกไหมเนี่ย
เออ
<coughs> กลับหัวให้ปู่อีกเออ
โอ้ยหกศูนย์ ตัวเดียวกันค่ะพี่น้องป้อ้งไป
โอ กลับหัวให้ปู่อีกอืม
เอา เอากลับให้ปู่เลยนะ
เออ
บ่กลับบ่ได้
เออ
เออ
ปู่มักลอยออก
เออตัวกลับก็ได้
ค่ะ
เออ
นะ แม่น หกศูนย์ก็ได้เนาะศูนย์หกก็ได้
อืมแม่นครับ
แม่นอยู่ดอก
ครับ
คันมักสามตัวก็หมุน
เออหมุน <chuckles>
มันได้สาม ป ประตูตั่ว สามตัวนี่
แม่น
บ่ได้
หมุน
เออ
หมุนหก
เอาหมุนเอา
เออ
เออ บ่ได้หมุนหกเดะนี่ หมุนสาม
แม่น หมุน
ฮะ
เออ
<coughs>
<clears throat>
หมุนเอาเด้อพี่น้องป้องไปเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะปูมัก
อืม อืม
คันมากก็ออกโลดมันบ่ปู
นั่นน่ะ
อืม
เออ ให้ออกโลด ให้ร่ำให้รวยเนาะ
สาธุไอ้ <laughs> สิได้อยู่ดอกสองใบปูดึงไปแล้ว <laughs>
<laughs> เออ <laughs> นั่นล่ะ
อืม
อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นดึงแล้วมันบอกค่ะผู้ไปส่งปู
นั่น
นั่นล่ะ
โอ้เพิ่นได้น้ำตลอดเลยผู้นั้นน่ะ
โอ้ เออ เพิ่นก็เคยถูกอยู่นะ งวด
อืม
อื
ก่อนนะแต่กี้นะ
ครับผม
ม
ครับ
บัดนี้เพิ่นบ่มาถามอีกก็เลยให้เพิ่นซั้นดอก
เก้าศูนย์ศูนย์
อืม
โอ
เก้าศูนย์ศูนย์
้
เพิ่นว่าเดี๋ยวผมไปหาซื้อก่อนเด้อปู่ว่าซั้น เพิ่นว่า
เออ
เออ ก็แล้วแต่สิ
<coughs>
สิซื้อได้บ่ล่ะว่าซั้นดอก
ครับ
ได้ตั่วคันไปซื้อว่าซั้น <chuckles> พอดีเขาบัดขายลอตเตอรี่
อืม
ครับ
นะ
ครับผม
เพิ่นย่างมาได้อีหลีว่าซั้น
อืม
เออ
เออ ได้อีหลีว่าติ
เออได้อีหลี
อืม
อืมเพิ่นดึงไว้แล้วผู้ไปส่งก็ได้โอ้คือตรงกันแท้น้อ
อืม นั่นล่ะ อืม
เพิ่นจัด
ค่ะ
<laughs> เออหาให้
อันเด็กน้อยเด็กอัศจรรย์เพิ่นซื้อพญานาคได้
ให้ละ เออ
ครับ
เออหา
เพิ่นว่าย่างมาบอกปู่มาบอกเพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้
อืม
เสยเนาะโอปอมื้อนั้น
เก้าศูนย์
เออเอา
น้องนาเดีย
เอาอยู่บ่โอปอเลยว่า
ครับ
โอปอก็เลยว่าเพื่อเด็กน้อยให้โชคอะลองเบิ่งเฒ่าหั่นนะ
ครับ
อืม
ได้ล่ะคือบ่เห็นโอ้นี่เด้โซ่โซ่แน่ค่ะ
นี่นาเดียนาเดีย
โซ่แน่
เด็กมหัศจรรย์แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปหรอกครับ
อืม
อันนี้
อืม
เอาว่างใส่กัน
อันนี้มาดึง
ตัดมาเข้ากับปู่บอกซะ
มาเข้ากับปูค่ะจังหวะ
เออ มาเข้ากับปู่ก็เลยเอา
เออ
โอ
มาโชว์ให้ดู
้
เออ
ครับ
อ๋อ
อืมอืมกลางกลางๆแต่ปู
นี่ครับอ่ะ
อืม
ปูเป่าอันให้ออกแม่ปู
อืม อืม
<laughs> สองสองใบ
เอารางวัลที่หนึ่งนะปู่เด้อ
ค่ะสองใบกะ
นี่แหล้วมันจั่งซั้นล่ะ
อืม
เออ
ให้ได้ดังความคิดพระแม่ธรณี
เอา ค่ะ
ครับ
จงให้เป็นโชคลาภของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมาหา
ครับ
เนาะก็ดีแนวหนึ่งเนาะ
ค่ะอื
ครับผม
มสาธุค่ะ
อืมให้เป็นคือจั่งว่านั่นล่ะ อื
อืมค่ะ
ม
ดึงไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
อืม ด้วยทางคันมันนั่น
เออ
ครับอันนี้ก็เป็น
คันคือจั่งว่าเนาะ
แนวทางของปู่เมืองลับแลนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซีครับ
อ้าวเลขตรงกัน
แคปหน้าจอไว้นะครับผมเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ
พอดีไอ้หน้าเดียดึงให้สองใบ
เออ
เก้าศูนย์หกศูนย์ นะฮะ
สิออกว่าเนาะว่าสิเอาคืนเขา
ครับผม อายุปู่ก็ เจ็ดสิบสาม
อาจจะเลยว่า
ปีนะครับ
อืม เอาโลดอะติ
หาเด็กน้อยให้โชคเอาโลดว่าซั่นเพราะว่าส่วนสิมีเด็กน้อยดึงให้
ครับขอขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ
แม่น ๆ
ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
หารางวัลที่หนึ่งเอาคืนเขาก็สิเสียดายปานหยังหั้นน่ะ
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ
เออ
ครับ
<chuckles>
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อืม